ครับไฟเขียวมาจากครม.แล้วนะครับให้ประกันสังคมนะครับจ่ายเงินเยียวยานะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยเฉพาะผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ประกันสังคมจะต้องจ่ายครบทุกกรณีโดยเบื้องต้นนะครับบอกว่าจะจ่ายยังไงนะครับคือถ้าดูกันนะครับในส่วนของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ซึ่งทางครม.บอกว่าต้องครอบคลุมทั้งหมดนะฮะทั้งผู้ประกันตนเนี่ยที่ไม่ได้ทำงานนายจ้างไม่ให้ทำงานถูกกักตัว 14 วันอันนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งอันนี้เนี่ยคือมันมีมติออกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือผู้ประกันตนที่ไม่สามารถจะทำงานได้ไม่ได้รับค่าจ้างนะครับทั้งกรณีที่นายจ้างหยุดประกอบกิจการหรือว่าเขาหยุดประกอบกิจการด้วยตนเอง
ครับ ครับ
ทั้งที่รัฐบาลสั่งให้หยุดหรือว่าหยุดเองเนี่ยคือครอบคลุมทั้งหมดแล้วพี่โอและจะจ่ายเงินเนี่ย 62% ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน 90 วัน
หมายถึงว่าหนึ่ง บรรดาลูกจ้างบรรดาพนักงานที่กินเงินเดือน
ครับ
นะครับ ถูกนายจ้างสั่งให้หยุดการทำงานได้รับการชดเชย
ใช่
ของรายได้
ครับ
62%
62%
อ้าวถ้านายจ้างสั่งให้ลูกจ้างไปทำงานอยู่ที่บ้านแล้วลดเงินเดือนลงมา สมมุติ 20-30% จะทำยังไง
ครับ อันนี้เนี่ยคือเมื่อวานมันยังไม่มีออกมานะพี่โอในส่วนนี้ส่วนที่ลดเงินเดือนเนี่ย
ครับ
คือถ้าหยุดงานเนี่ยคือได้แต่ลดเงินเดือนเนี่ยยังไม่มีความชัดเจน
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมข้อมูลในการสื่อความในภาวะวิกฤตสำคัญมากครับเพราะตอนนี้
เข้าอีหลอบเดิม อืม
คนไทย ประชาชน ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรืออยู่ในวัยทำงานร่วม 44 ล้านคน
ค่ะ
จำแนกออกมาเป็นกลุ่มที่ทำงานจริงๆ37 กว่าล้านคน
ค่ะ
ครับ
เขากำลังเข้าสู่ภาวะ อดตายครับ ผลสำรวจของ องค์กรทางเศรษฐกิจ สภาพัฒน์ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักต่างๆบอกว่าประชาชนคนไทย
ครับ
นี่ประชาชนคนไทยนะรวมถึงองค์การ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้วยนะ
ครับ
สภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรมระบุเหมือนกัน คนไทย มีการออมในอัตราที่ต่ำมากครับ และคนไทย มีเงินเก็บที่รองรับมาใช้
ครับ
รวมถึงธุรกิจด้วย
ค่ะ
ในภาวะวิกฤตได้ไม่เกิน2 เดือน
อยู่ได้แค่2 เดือนเหรอ
ครับพ้นจากนั้นไม่มีเงิน จะไปซื้อข้าวซื้อของมาดำรงชีวิต
ครับ
และถ้าตอบตรงนี้ไม่ได้ คุณคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ
เดือดร้อนกันหมดนะ
คนเดือดร้อนไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเองครับมันเกิดขึ้นจากภาวะวิกฤต และการแพร่ระบาดของโลกและไม่ใช่ความผิดของรัฐบาล
มันควบคุมไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้
แต่มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้
ใช่ใช่
ครับ
และคน เหล่านั้น บริษัทเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ร่วมมือกันยกระดับและพัฒนาประเทศ เป็นบุคลากรเป็นห้างร้านเป็นองค์กรที่ดูแลประเทศเมื่อประเทศ
ค่ะ
คนเหล่านั้นล้มประเทศต้องเข้าไปช่วยครับ
ครับ
เพื่อดึงคนเหล่านั้นให้ฟื้นตัวและกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือกันยกระดับและพัฒนาประเทศ แต่ถึงตอนนี้ประกันสังคมยังชี้แจงไม่สะเด็ดน้ำ
คือ
มติครม.ออกมาแล้ว
ใช่
คุณไปดูเว็บไซต์เขาสิ
ไม่แต่ว่าคือประกันสังคมก็มีทำไมคุณต้องขยักขย่อนทำตรงนี้จุดหนึ่ง33 แล้วตอนนี้ในFacebook Live ที่ดูเรากันอยู่เนี่ยเขาก็ถามเหมือนกันว่าตกลงมาตรา39มาตรา40ล่ะ จะทำยังไงนี่ส่งกันเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นี่ ลองดูคำถามนี่ครับ
ก็คำถามเขาบอกว่ามาตรา39ล่ะมาตรา40ล่ะที่มีการส่งตัวเองอยู่ทุกเดือนที่ไม่ได้อยู่ในระบบของผู้ประกอบการไม่ได้อยู่ในระบบของนายจ้างหรือว่าลูกจ้าง
ครับ เขาได้สิทธิ์ไหม
เนี่ยก็คือประกันสังคมรู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างแต่ประกันสังคมชี้แจงไม่หมดแล้วก็ไม่มีมาตรการ
ไม่หมด เดิมที่เขาบอกว่ามาตรา39มาตรา
ครับ
40ให้ไปอยู่ในกลุ่มที่รับการเยียวยา 5,000
แต่ปรากฏว่ากลุ่มเยียวยา 5,000 ก็บอกว่า มันขึ้นอยู่กับประกันสังคมใช่ไหมคะคือส่งตัวเองอยู่ในประกันสังคมเขาก็ให้กลับมาที่ประกันสังคม
ก็ควรได้สิทธิ์จากประกันสังคม
ควรได้สิทธิ์จากประกันสังคมเพราะเขาสมทบอยู่ที่นั่น
ครับ
ถูก
เงินของเขา
ใช่และตอนนี้ประกันสังคมบอกแค่มาตรา33แล้วก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยท้วงติงว่าตกลง39และ40ล่ะจะทำยังไง
อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปว่าตกลง กองทุนประกันสังคมที่ถูกยกร่างขึ้นมาและเป็นกำแพง เป็นเหมือนกับแก้มลิงในการดูแลผู้ประกอบการ จะทำอย่างไรมาดูถ้าชดเชยตามมาตรา33คุณไอซ์
ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าจะชดเชยนะพี่โอคิดเป็นเดือนแล้วเนี่ยออกมาตัวเลขเนี่ยประมาณ 5,045 บาทถึง 9,300 บาทต่อเดือนประกันสังคมนะครับคาดการณ์ว่าจะครอบคลุมเนี่ยผู้ที่ได้รับประโยชน์เนี่ย1ล้านคน1ล้านคน
ทำไมมัน 9,300 62% ของ 15,000 เท่าไหร่คุณวิลาสินี
62% ของ 15,000 เดี๋ยวดิฉันคิดให้แต่ดิฉันกำลังเพราะว่าเมื่อวานเราพูดถึง 7,080 บาทถึง 8,000 บาทคือตอนนี้มันก็ขยายฐานกว้างขึ้นไงพี่
7,000 ถึง 8,000
ไม่
โอ
ตัว เงินชดเชยเนี่ยเขาเริ่มเก็บเงินสูงสุดคือ750
สูงสุดอ่ะ
บาท
ครับ
ในวงเงินสูงสุดก็คือเงินเดือน 15,000 เพราะฉะนั้นถ้า 15,000 ทำไมมัน 9,300 จำนวนผู้ประกันตนทั้งหมดที่รับการเยียวยา
15,000 62% คือ 9,300
9,300 แสดงว่าทุกคนที่มีเงินเดือนเกิน
ครับ
15,000 นะครับจะได้รับการ
ได้
ก็ได้
ดูแลแค่ 9,300 บาท
9,300 ใช่อันนี้เป็นเพดาน
คนที่มีเงินเดือนต่ำลงไปก็จะได้รับการชดเชย
ลดหย่อนกันไป
ลดหย่อนตามขั้นเพดานแต่ขั้นต่ำเขาบอกไว้ที่
ใช่
1,045 บาท
45 บาท
อันนั้นคิดจากค่าแรงขั้นต่ำครับ
ขั้นต่ำ
จำนวนผู้ประกันตนที่ได้รับการเยียวยา1 ล้านคน
ครับ
จ่ายเงินชดเชย3 เดือน
20,000 ล้าน
20,000 ล้าน
20,000 ล้าน
เงินเป็นแสนนะครับ
ค่ะ
นั่นต่อเดือนใช่ไหม ต่อเดือนใช่ไหม
ต่อเดือนพี่โอต่อเดือน
20,000 ล้าน3 เดือนเท่าไหร่
ครับ อ๋อ3 เดือนนี่คือ20,000 ล้าน3 เดือนเลย
คุณมีเงินอยู่ 160,000 กว่าล้านในประกันการว่างงานเอาไปใช้เขา
ครับ กองทุนว่างงาน
ค่ะ
นะครับ ผมว่ามันจะยุ่งนะถ้าเวลาวิกฤตแล้วหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลสิ่งเหล่านี้ไม่ไปเยียวยาคนที่ว่างงานคนที่จ่ายเงินสมทบคำถามดังๆที่คนเหล่านั้นตั้งคำถามแล้วตกลงฉันจะสมทบไว้ทำ หาหอกพระแสงดาบคาบค่ายเหรอ
แม่ เอาแม่ไม่แมวแล้วเหรอทุกทีพี่โอจะไปหาแมวอะไรอันนี้แรงนะวันนี้มาแรงนะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ใช่ฮะ
แล้วตอนนี้คนกำลังตั้งคำถามที่ตั้งคำถามไม่ใช่อะไรครับ
เออ ค่ะ
ครับ
คุณดูนะกุมภาเดือดร้อน
ครับ
อืม
มีนาน็อก
ครับ
อืม เมษา
เมษามีนายังพอไปไหวเนื่องจากพอมีเงินเหลือเดือนชนเดือนอยู่
ค่ะ
และเดือนต่อไปนายจ้างอาจจะจ่ายและไม่จ่ายพอเดือนเมษาน็อกเลยครับเพราะนายจ้างหยุดการจ่ายบางคนออกงานไปเลยบางคนกลับไปตั้งแต่ล็อกดาวน์
ครับ
อืม
และมีเงินเก็บอยู่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะไปขยายให้ดูว่าความเป็นจริงของประเทศไทย37
อืม
ล้านคน ประหลาดแท้ มีเงินติดมืออยู่ต่ำกว่า 50,000 เนี่ยมหาศาลมาก
อืม
และคนเหล่านี้จะเลี้ยงตัวเองไว้ยังไง
ค่ะ
คนไม่มีเงินเก็บ
ครับ
นะมาดูต่อมาประกันสังคมชี้แจงเมื่อวานผมรายงานไปบอกว่า ถ้าเกิดว่าประกันสังคม แปลงสภาพหุ้น มาเป็นเงินสดไม่ได้ในการเยียวยาประชาชนจะเดือดร้อนและถ้าแปลงสภาพจากหุ้นจากพันธบัตร มาเป็นเงินสดประกันสังคมจะขาดทุนครับ
ค่ะ
จากการด้อยค่าของหุ้น
ที่มันลดลงมา
ที่มันลดลงเมื่อเทียบกับดัชนีและราคาหุ้นในปัจจุบันมันก็ต่ำเมื่อเทียบกับที่คุณซื้อและผมนำข้อเสนอไปบอกว่า
ครับ
ประกันสังคมเข้าซื้อหุ้น LH หรือว่า Land and House รวม 8 ล้านหุ้นในราคา 10 กว่าบาทที่เฉลี่ย
ค่ะ
ในขณะที่ราคาตลาดวันนั้น ซื้อขายกันอยู่ที่6บาท65 สตางค์
ครับ
ล่าสุดประกันสังคมรายงานมาว่ายังไงชี้แจงมาว่ายังไง
ครับ ประกันสังคมเองก็ชี้แจงนะครับบอกว่าที่มีการทำรายการเนี่ย LH เมื่อวันที่ 2 เมษายนเนี่ย
ครับ
8 ล้านหุ้นด้วยกันนะครับประกันสังคมบอกว่าชี้แจงราคาที่เข้าซื้อเนี่ยอยู่ที่6บาท60 สตางค์ต่อหุ้น
อืม
ขณะที่ราคาปิดวันนั้นเนี่ยอยู่ที่6บาท65 สตางค์ต่อหุ้น
อืม
รวมเป็นหุ้นทั้งหมดเนี่ยที่ถือมาคือ 5.03% ด้วยกัน
ครับ
ประกันสังคมเองก็ชี้แจงนะครับที่มีการรายงานเพราะว่าเขาทยอยเก็บหุ้นเนี่ยพี่โอตั้งแต่ต้นปีแล้วและมันถึงสัดส่วนเพดานที่
อืม
5% พอดีก็เลยมีการแจ้งข้อมูลกับตลาดแต่ราคาที่บอกว่า10บาท16 สตางค์เนี่ยเป็นราคาที่ ย้อนหลังไปพี่โอ คือก่อนรายการก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่รายการเมื่อวันที่
ครับ
2 เมษายน เป็นรายการเมื่อตอนต้นปีของเขา
คือตั้งแต่วันที่
ครับ
2 มกราคมใช่ไหมคุณไอซ์เขาทยอยเก็บหุ้นมาโดยตลอดพี่โอเขาชี้แจงแบบนี้นะเขาทยอยเก็บหุ้นมาโดยตลอดแล้วก็สำนักงานประกันสังคมมีการซื้อสูงสุดในช่วงที่ทยอยเก็บเนี่ยอยู่ที่10
ครับ
บาท60 10 บาท 16 สตางค์ต่อหุ้นนะคะในวันที่
10บาท 16สตางค์
7 มกราคมแล้วก็สุดท้ายเขาบอกว่าในวันปิดตลาดเนี่ยวันนั้นวันที่ 7 มกราคมเนี่ยมีอยู่ที่ 10 บาท 20 สตางค์ต่อหุ้นเขาก็เลยบอกว่า LH เนี่ยไม่ได้มีการซื้อราคาหุ้น LH เนี่ยประกันสังคมไม่ได้ซื้อ LH แพงกว่าอย่างที่มีการรายงานกันไป
นี่เขารายงานมาชัดนะครับว่าเขาทยอยซื้อหุ้นมาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันค่าเฉลี่ยอยู่ที่10 บาท 20 สตางค์ต่อหุ้น
ใช่
นะครับและวันที่มีการแจ้งนั้นซื้อที่ราคา6 บาท
60 สตางค์
60 ปิดอยู่ที่7 บาท 65 ตังค์ได้กำไรกว่า8 ล้านบาทจากการลงทุน
ครับอันนี้เป็นการชี้แจงของประกันสังคมนะครับแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เอกเนี่ยมาคุยอีกทีเพราะมันมีอยู่ไส้ในว่าเจาะลึกไปแล้วตกลงราคามันแพงหรือไม่แพงแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังสบค
ครับ
ครับ
แถลงกันก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ